ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ ขี่รถเครื่องขึ้นมาถึงสนามวูดบอลแล้วก็อยู่เลยจากโฮมสเตย์ของลุงชัยมาแหมน้อยเดียวครับก็ พอขึ้นมาเลี้ยวโค้งก่อนที่จะขึ้นหมู่บ้านมันก็จะมีซอยเล็กๆตรง ร้านค้าประชารัฐซึ่งเป็นอาคาร ตอนนี้ใจเป็นอาคารประชุมของหมู่บ้านไปแล้วก็เลี้ยวเข้ามาซอยหันเข้ามาประมาณสัก400 เมตรก็จะได้เจอสนามวูดบอลที่เขาแปลงไว้นะ แล้วก็ ตอนนี้ฮะมีสมาชิกมาออกกำลังกายกันนะฮะ นักกีฬาของเขาก็เริ่มซ้อมกันละวูดบอลนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สมาชิกที่รวมตัวกันฝึก วูดบอลกันอยู่นะฮะ 2-3 วันก่อนนี้น่าจะมีฝนตกครับรู้สึกว่าหญ้าจะเขียวขึ้นมานะ แล้วก็ตอนนี้นอกจากจะมีกีฬาวูดบอลแล้วนะ เยาวชนนะฮะน้องๆนักเรียนตอนนี้ปิดเทอมอยู่ก็มาร่วมกลุ่มกัน เล่นวอลเลย์บอลตัวนะฮะแล้วก็ตะกร้อนะส่วน หมู่หนุ่มๆประจายนี่จะเป็น เน้นตะกร้อกันนะฮะ วัยรุ่น ส่วนแม่หญิงก็จะ เน้นเป็นวอลเลย์บอลนะ ส่วนคนใหญ่วัยทำงานก็นี่ฮะวูดบอลครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ที่ชาวบ้านปางปูเลาะ ได้มารวมเล่นกัน ตอนนี้หญ้าเริ่มเขียวสวยขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวคงจะมีการ เก็บเศษไม้ใบหญ้าให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็วันที่ 11 12 นี่ก็คงจะมีการเตรียมตัวต้อนรับสมาชิกที่จะมาแอล ยังเต็มที่ครับผม แต่ก่อนจะถึงวันที่ 11 12 นี่รู้สึกว่าวันที่ 4 เขาจะมีการ จัดกิจกรรมกันตัวนะฮะเป็นการเล่นกีฬาชาวเขา เพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีคนในหมู่บ้านนะฮะ แล้วก็มีกีฬาวูดบอลของเขาเข้าไปอยู่ในโปรแกรมการเล่นของ การแข่งขันกีฬาชาวเขาตัวนะฮะ แล้วก็ด้านบนที่ผมเคยพาท่านผู้ชมไปดูลิ้นจีนะฮะ ส่วนนี้รู้สึกว่าจะติดน้อยนะครับ อย่างที่บอกครับสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง บางต้นออกดีบางต้นบ่ออกก็แล้วแต่ว่าส่วนไหนจะมีการดูแลดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเขา ก่อยมาอัปเดตกันที่หลังอ่ะเดี๋ยวผมขอไป ร่วมกิจกรรมกับสมาชิกก่อนนะ สวัสดีครับ <laughs>
โอ้ยไม่มีการต้องเล่นให้จบ
ค่าสนามแรกเพราะยิงไปแค่
ต้องเล่นให้จบไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยชน <laughs> มันเบี้ยวลงมา เอาต้นเดียวกัน ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมา
ได้กี่แต้มแล้วเนี่ย ตีใหญ่ได้8แล้วเหรอ อ๋อ แค่ได้8เลย ฮะ9แล้วกันโอ้9โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว ป้ากันต่อ จะมีโฮมสเตย์ที่ไหนให้ท่านผู้ชมสมาชิกได้ติดตามแหมก็คอยดูกัน คลิปต่อไปครับไม่รู้จะเป็นวันอื่นวันไหนก็แล้วแต่ สวัสดีครับ มาเอาไม้มาซ้อมกัน
เมื่อปาตีฟุตบอลตา
บายเอาไม้มาตีกันแล้ว
เอาแล้วทีจอดก่อน
ตีฟุตบอลนะไม่ตีกันนะ
ซ้อมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวครูแชร์ครับเดี๋ยวผมซ้อมนะครับ
<laughs> ได้เลยครับเอาไม้มาเลยครับ
เฮ้ยพ่อ อันนี้เอาเก็บก่อน
ฮะเก็บทำไมอ่ะไม่เอาเล่นด้วยเหรอ
ผมไม่เอาอันนี้ครับผมใช้อันอื่นครับ
อ๋อเปลี่ยนได้ไหมโอเคครับ
โอ้ยไม่ได้ไอ้ว่าอันนี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ <laughs>